คลิปนี้เราจะมาฝึก duck dive กันแบบไม่มีฟินค่ะ ให้น้องๆชี้มือไปข้างล่าง ถีบขาท่ากบขึ้นมาที่ผิวน้ำนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มแรงส่ง พับเอวพร้อมกับงอเข่า เมื่อตัวอยู่ใต้น้ำแล้วให้เหยียดขาขึ้น ลงไปด้านล่างจนหมดแรงเฉื่อยแล้วค่อยแหวกมือ พร้อมกับเคลียร์หูไปด้วยอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ถีบขาท่ากบอีก แหวกมือเคลียร์หูถีบขาท่ากบ แหวกมือเคลียร์หูถีบขาท่ากบ ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆ จนถึงระดับความลึกที่เราต้องการ หรือระดับความลึกที่เราไม่สามารถเคลียร์หูได้อีก และเมื่อเราต้องการขึ้นสู่ผิวน้ำ ให้เราทำ arm stroke แหวกมือสลับกับการถีบขาท่ากบ ช้าๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่าตกใจ เราก็จะขึ้นสู่ผิวน้ำได้อย่างปลอดภัย เมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำแล้ว ก็ควรจะมีทุ่น safety ให้เราเกาะเพื่อทำการ Recovery Breath ด้วยนะคะ ฝึก no fin กันจนคล่องแล้ว ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายรูปสวยๆใต้น้ำได้อย่างไม่กลัวเลยจ้ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด See First และ Subscribe สนุกไดฟ์ Channel กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ